SunitJo Travel Channel นะครับ อ่า ที่เมือง บันดาเสรีเบกาวันนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดขึ้นเรือนะฮะ สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เอ่อเขาจะนั่งเรือเที่ยว ในคลองนะครับ หมู่บ้าน เอ่อ Village Water Village นะครับ ด้านโน้นนะครับ เมื่อเช้านี้โจนั่งแล้วด้านโน้นนะเป็น Village แนวใหม่นะด้านโน้นนะปกติจะเป็น Village แบบบ้านไม้ที่สร้างขึ้นในสมัยก่อนนะตรงนี้จะเป็นจุด ขึ้นลงเรือของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะที่เขาจะมาขึ้นรถทัวร์กันนะครับ ในเมืองบันดาเสรีเบกาวันหรือว่าบรูไนนี้นะครับ ก็จะเป็นทัวร์จีนนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขามาเที่ยวเมืองบรูไนนะฮะ ก็ทัวร์ไทยก็ยังไม่เห็นดูครับโอ้โหลอยเลยครับยกล้อ โอ้โหน่ากลัวมากนะฮะ เขาก็เด็กวัยรุ่นครับเขาก็เขาก็เข้าห้าบางทีก็แข่งกันอะไรเงี้ยครับยกล้อกันบ้างอะไรกันบ้างนะดูครับอันนี้เป็นเรือที่ว่าจอดรออยู่นะครับเขาก็จอดรอเอ่อ ผู้โดยสารนะครับแต่ว่ายังไม่มีจุดหมายนะครับคือใครเรียกเขาก็ไปนะฮะ ก็ที่นี่ไม่แพงครับค่าเรือครับคนละหนึ่งเหรียญสองเหรียญนะฮะบางบางทีถ้าไปไกลหน่อยก็ห้าเหรียญนะฮะนี่ครับ เรือก็จะติดเครื่องเอาหัวเกยไว้แบบนี้นะฮะ เพื่อไม่ให้เรือมันลอยไปด้านนอกนะก็จะติดเครื่องเอาไว้นะครับ อ๋อนะเขาจะเขียนว่า water taxi นะฮะ เป็นเครื่อง speed boat ทั้งหมดเลยนะฮะ ใช้เครื่อง speed boat ไม่เหมือนเรือบ้านเราใช้เรือหางเครื่องอ่าเขาเรียกเครื่องอะไรอ่ะ เอ่อเครื่องคล้ายๆเครื่องปั่นไฟพวกนั้นนะ บ้านเรานะใช้เครื่องยามาฮ่า ก็เครื่องไอ้หางเสียงแดงนะครับแต่นี่เขาใช้เครื่องยามาฮ่าแบบ speed boat นะฮะ เป็นเรือไม้นะครับส่วนใหญ่ มีเกียร์แต่หน้าเกียร์ว่าหลังนะฮะ โอ้นี่ครับเอาหัวเกยไว้อย่างเงี้ย แปลกนะครับทำไมเขาไม่เอาสมอผูกนะฮะ เขาใช้หัวเกยไว้อย่างเงี้ยแล้วก็ติดเครื่องไว้นะฮะ ครับ วิ่งกันเร็วมากเลยฮะ โอ้ยวิ่งกันสุด ชีวิตเลยครับ ดูเสียงครับคำราม SunitJo เรียกเรือกินตับนะฮะมันดังตับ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 เวลากระแทกน้ำนะฮะ <laughs> ก็คุณผู้ชมมาที่ บรูไนก็ไม่พลาดแน่นอนครับสำหรับโปรแกรมนี้นะฮะ ก็ มันก็ต้องเที่ยวแบบนี้นะครับเขาเที่ยวกันแบบนี้นะฮะคือนั่งเรือเที่ยวอะไรเงี้ยใน หมู่บ้านวิลเลจนะแล้วก็ล่องเรือชมความงามของแม่น้ำนะฮะแบบนี้นะฮะ เรือสีเหลืองนั้นเป็นเรือของทัวร์นะครับ ทัวร์เขานั่งแล้วก็ชมความงามแล้วก็มาจอดเทียบท่าตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นร้านซูชินะครับ ร้านซูชิอ่านี่ครับ ก็สำหรับคนที่อยู่บ้านกลางน้ำนู้นเขาจะต้องใช้เรือในการสัญจรนะฮะ ก็จะ นั่ง <laughs> นี่ครับคนเดียวก็ไปครับ ก็ประมาณ เที่ยวหนึ่งเหรียญสองเหรียญนะที่นี่น้ำมันถูกครับเหรียญสองเหรียญก็ไปกันแล้วครับ Fishman Village นะฮะ โอ้ลำนี้มีหลังคาสวยครับ นี่ครับแบบนี้ครับสองคน หนุ่มสาวก็มาขึ้นแล้วครับ ขึ้นง่ายลงง่ายครับเข้าหัวเสียบแบบนี้ครับเวลาเข้ามานะ นี่เอาหัวเสียบเกยเลยฮะ โอ้ เอาหัวเกยจนเป็นรอยหมดแล้วฮะนี่ครับปูดเลยฮะน่าจะห่วงยางอันนี้มั่งนะหรือว่าทำเป็นยางกันนะครับแต่เขาไม่ทำฮะ เพราะว่ามันสันมันจะเป็นเหล็กนะเขาก็เอาหัวเกยเลยครับแบบนี้ ดูครับเมื่อกี้ไปแล้วครับ นี่ครับไปแล้วครับ ข้ามฝั่งไปนู้นก็ประมาณเหรียญสองเหรียญครับยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทครับโอ้โหดูครับลำนี้ครับ ไปแล้วครับ มีคนขึ้นลงตลอดเลยนะครับช่วงนี้นะครับก็ถ่ายยาวให้ชมแล้วกันนะครับว่าวิถีชีวิต ของคนริมน้ำเป็นยังไงนะครับสำหรับเมืองบรูไนดารุสลามนะฮะนี่ครับท่าเรือ ก็รู้สึกว่าคึกคักนะฮะ ได้เห็นเขาจ่ายเงินกันไหมครับเดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่เขาจ่ายเงินกันครับ นี่ครับ ก็หนึ่งดอลลาร์นะครับแบงค์สีม่วงๆนะฮะหนึ่งดอลลาร์ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ ค่าเงินก็เท่าสิงคโปร์ฮะ โอ้ลำลงไปแล้วครับได้คนไปแล้วครับ ส่งฝั่งนู้นนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเคย ยกล้อ <laughs> แล้วก็หัวทิ่มกันบ้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็นะครับแต่เขาคงขับเก่งกันนะฮะ เสียงดังตับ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 กระแทกน้ำกันไปนะครับ บางลำเขาจะไปลอยอยู่กลางน้ำนะฮะเพื่อดูสังเกตคนเวลาเขาจะเรียกนะฮะ ถ้ายกมือแล้ววิ่งกันมากันกรูตัวเต็มเลยครับ ก็คอยดูจังหวะสายตาสอดส่องนะฮะ ที่นี่เขาไม่โกงราคานักท่องเที่ยวนะครับก็หนึ่งเหรียญก็หนึ่งเหรียญเท่ากันนะฮะเขาไม่ได้ขึ้นราคาแล้วครับ นี่เขามาจอดนะฮะ เด็กฮะเด็กๆคนขับนะฮะอ๋อเปลี่ยนกันขับ เด็กๆหัดขับนะฮะ นี่เขาดูนะฮะเด็กวัยรุ่นขับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ เมืองบรรดาเสรีเบกาวันครับ วิถีชีวิตคนริมน้ำครับ